พิธีบวชนาค งานกระดูก ของชาวบ้านโป่งคอก วันนี้ได้ทำการอุปสมบท ในพิธีทำบุญกระดูก ได้สำเร็จลงแล้ววันนี้ การบวชสำเร็จ ญาติโยมสาธุชน คอยใส่บาตร พระภิกษุ ซึ่งจะได้เดินออกมาจากโบสถ์ เป็นพิธีของชาวบ้านโป่งคอก โอ้ยเหยียบเหยียบหลังหลังเจ็บกันบ่เนาะบาดนี้เนาะ ฮะเหยียบหลังอ่ะแม่ เหยียบหลังเอาโชคสิถือเลขเด้อมื้อเนี่ยเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดถือหลังเหยียบหลังอ่ะถือเลขเด้อมื้อเนี่ย อ่าเจ็บแอวอ่าสาธุ อ่าอ่าอ่าใส่บาตรกัน ใส่ยามใส่ยามโอ้ยเอาคือเหยียบกันหลายแท้เนาะบัดเนี่ย อ่าเป็นพิธีของชาวบ้าน นอนให้เหยียบหลังเออนาค